ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ในช่วงเช้าๆมาแจ้ง แจ้งข่าวใหม่พี่น้อง อ่า สูตรสูตรล่าง มานำเสนอใหม่พี่น้อง แต่ว่าคันพี่น้องมักกะ สูตรที่นำเสนอไปกะ เอาได้คือกันพี่น้อง มันผิดพลาด บวกผิดพลาดพี่น้อง หรือมันสิออกตัวนั้นบ่ กะผู้มักกะเอาเลยเด้อ กะ ไป ลงหลายช่องเขาเจ้าเอาไปกะ มันก็เป็นตัวนี้เห็น เอฟ ซี ไปคอมเมนต์ว่า ไอ้ ช่องเซียนหนองคายลงตัวนี้มันคือคนละโต กะพยายามสิมาแจ้งข่าว พอผิดพลาดพี่น้อง บวกผิดบวกถูกพี่น้องเอ้ย ก็สิมาเอา ไอ้ สูตรไอ้ล่างนี่ให้ใหม่พี่น้อง หรือเสียผู้ใดซื้อไว้ลงทุนไว้แล้วก็ เอาไว้ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เนาะ ก็หามันออกตัวนั้นเฮ็ดจั่งใด ก็เซียนก็ซื้อไว้คือกัน ลงทุนไว้คือกัน ก็ก็มาบวกไปบวกมาเอ้า มันบวกผิดพี่น้อง ก็ ขอโทษขออภัยหลายๆมัน สับสน มันหลายอย่างหลายนั่น บวกไปบวกมาบัด มันบัดบ่แม่นพี่น้อง คลิปนี้ก็ สิขึ้นให้ดอกพี่น้องสิขึ้นให้ บ่บ่บ่เขียนเพราะว่า เอาตัวนั้นล่ะเดี๋ยวสิขึ้นให้เบิ่งตัวเลขเนาะ ก็เฮาก็มาเว้ามาจากันมาแจ้งข่าวพี่น้อง ว่า ไอ้ เปลี่ยนสูตรล่าง อันผู้มักอัน ตัวเก่าก็เอาโลดพี่น้อง เนาะตัวเก่าก็ ที่ลงคลิปไปแล้ว หามันออก ก็ก็เลยมาเฮ็ดย่อลงไปให้มันได้เหลือน้อยกว่าเก่าพี่น้อง ลองมึงดูเอาตัวเดียวเลย เนาะ เอาตัวเดียวเลย เฮ็ดตัวเดียวถือก็ถือเท่านั้นล่ะพี่น้องเพราะว่ามันได้ตัวเดียว จับไปหลายก็คือเก่า คันสิบ่ถือก็บ่ถือพี่น้อง ก็เลยว่า บางอย่างนี่ก็เห็น เห็นหม่องมันออก เฮาก็บ่ได้ ไปเฮ็ดหลาย หลายตัว เนาะถือก็ถือเท่านั้นล่ะ ก็เลยฟ้าวมาลง ให้พี่น้อง หาเพิ่น อยากเปลี่ยน บ่อยากเปลี่ยนแล้วก็แล้ว ก็คลิปนี้ก็สิขึ้นให้ บ่ได้เขียนเด้อพี่น้องเด้อ สิขึ้น เป็นตัวเลขให้ บัดนี้ก็ฟ้าวนำพี่น้องคิดนำไปเห็นอ่านไปอ่านคอมเมนต์นำช่อง ต่างๆเนาะ ก็ มันผิดพลาดได้พี่น้อง แต่ว่าเซียนก็ก็ ก็สั่งไว้คือกันจองไว้คือกัน ว่านี่ก็เอาเพิ่มไว้พี่น้องบ่หลายหางดอก อ่ามันมันเฮ็ดได้ที่แรก บวกไปบวกมาบัดได้ว่ามันได้หนึ่ง ได้หนึ่งมันบ่แม่นบาดนี้บัดได้ไปบัดได้บวกผิด บวกผิดเอา เอาตัวมันซุมมันออกอะมาบวกกันมันบวกผิดพี่น้องมันก็มีหม้องบวกอยู่ บัดนี้มาบวกมานั่งทบทวนใหม่เอ้ามันบ่แม่นตัวนี้มันได้สาม ตัวนั้นมันได้หนึ่ง หรือมันสิออกหนึ่งบ่พี่น้อง เอาก็เอาทั้งสองอันก็ได้ แต่ว่าอันสิมาแจ้งข่าวใหม่นี่ก็คือได้ได้สามพี่น้อง ได้สาม ตัวประกบก็มี ไอ้ มีศูนย์หนึ่งสองเนาะ ศูนย์หนึ่งสอง ก็ ประกบก็ สามศูนย์ สามหนึ่งสามสอง เออ นี่เท่านั้นล่ะพี่น้องเอาสามหางเท่านั้นล่ะถือก็ถือ แต่ว่าความมักความชอบของเซียนก็ มักอยู่ที่ สามศูนย์ แล้วก็สงสัยก็สามสองพี่น้อง ย่านว่ามันดึงขึ้นดึงลงย่านว่ามันเอาไปบ่เบิด คิดว่า คิดว่าซื่อๆดอกจักสิแม่นบ่แม่น ถ้ามันดึงสาม ดึงสองลงมามันก็สิเป็นสามสอง ถ้ามันดึงศูนย์มามันใส่เอาสองหนีก็สิเป็น สามศูนย์ศูนย์สาม คิดว่าพี่น้อง เนาะ เฮากะ มาเว้าจากันมาฟ้าวมาแจ้งข่าวฟ้าวลงให้พี่น้อง นั่นล่ะเดี๋ยวก็ สิ ลงให้แต่เช้าพี่น้อง ขอโทษขออภัยหลายๆ อันคลิปนี้บ่ได้เขียนเด้อพี่น้องเด้อสิขึ้นเป็น ตัวเลขให้ เบิ่งเอาหยุดเอา หยุดเอาแล้วก็แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวถ้ามันเข้าสูตรนี้นะ ถ้ามันเข้าสูตรนี้แขนๆเดี๋ยว เดี๋ยวก็สิ เฮ็ดให้คือเก่า มันสิแตกต่างออกมาจากสูตรเก่า เพราะว่า สูตรเก่าเนี่ยตอนตอนเข้ามันก็เข้าดีเด้พี่น้องบัดนี้หลุดหลุดบัดนี้หลุดหลุดตะพึดเลย หลุดก็เลย ดัดแปลงแก้ไป เฮ็ดใหม่ไปเรื่อยพี่น้องเอาอันเก่าบ่ได้ นั่นล่ะก็ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เปล่ามาลงคลิปให้ก็ยากพี่น้องสวยมากยาก อัน หวยลาวก็ เจ๊ใหญ่เพิ่นฝากมาก็บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ ไอ้ลงไปในกลุ่มผู้ใดอยู่ในกลุ่มก็สิเห็นอยู่ ว่าสิลงให้อยู่เมื่อวานมันค่ำ ก็เลยว่าลองลองลงในไลน์กลุ่มลองเบิ่งว่า มันเข้าบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็สิโทรมาเราสิแก้มือ เดี๋ยวเราก็สิมาฝาก ลงคลิปของเราคือกันเราก็มีเลขเราก็เป็นคนเฮ็ดหวยกันเราว่า เรา มีที่เด็ดคือกันเราว่าสิให้เที่ยเดียว หวยออกเดี๋ยว อ่าเพิ่นส่งมาให้เดี๋ยวเซียนสิเอามาลงให้มานั่งเว้าเนาะ เดี๋ยวก็ลองเบิ่งติดตามเพิ่นเบิ่ง เพิ่นน่ะเป็นคนเฮ็ด ทั้งลาวทั้งไทยแต่ว่าเพิ่นส่ง ย้อนหลังมาให้เบิ่งว่ามันเข้าอยู่ แต่ว่ามื้อมื้อวานมื้อคืนนี่ก็เอาลงในกลุ่ม บ่เข้าพี่น้องมีแต่ห้าสี่ หกสี่บ่มี เนาะเพิ่นวิ่งตัวผิดคันวิ่งหกนี่เข้าอยู่เพิ่นวิ่งห้ากับเจ็ดมันก็เลยพลาดไป เนาะก็มีเข้ามีหลุดก็ลองเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งหวยไทยเราส่งมาให้เดี๋ยวเซียนสิมานั่งลงให้เด้อ อ่ะใจเย็นเอาคลิปนี้ก็ สุดท้ายท้ายสุดก็บ่มีหยังหลาย ก็ มาแจ้งข่าว ข้อผิดพลาดเนาะ ก็ ให้ เอฟ ซี แฟนช่องมีโชคมีหมานร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ